ทิเบตเขาไปทุกที่เหมือนกันนะ
<laughs> ไปบูชาสักการะ
ชอบใจทิเบตเข้าไปทุกที่
ไป กราบไปไหว้ การขึ้นเขาเป็นเรื่องปกติเขา ขึ้นง่าย เขาขึ้นประจำอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา การขึ้นเขาลงห้วย เส้นทางธรรมชาติ แสดงอาทิตตปริยายสูตร บนก็เป็นเขาพรหมโยนี แต่ไม่ไม่ใช่ เราก็ไม่มีส่วน เกี่ยวข้อง ก็ไม่ไป